สวัสดีครับ พบกับเกษตรยั่งยืนกับเฮียอ๋องนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ น้ำท่วมทางครับเนี่ย พากันมาหาปลาครับ เบิ่งครับ น้ำท่วมทางครับ น้ำท่วมนาครับ พากันสอนเอาปลาครับเนี่ย ได้บ่ล่ะยายเปียก นี่บ่สอนเอาอ่ะ
เออ จับสามสี่คน
ได้เกือบเต็มคุอะ
เออ ถ่ายเลย ถ่ายเลย เอา หิ้วถ่าย
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
ถ่ายแม่ยายหน่อย เบิ่งยายเปียกเลยครับ
โอ้ ยายเปียก บ่ต้องไปใส่ตรงแล้วนี่
ตรงบ่ยายพันธุ์บ่เต็มแล้วอะ
ฮะ จักสิเข้าบ่เข้าดอก สิไปเบิ่งอยู่ในนี่ล่ะ เนี่ย
ถ่าย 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 <laughs> ยายเปียกจับซื่อๆ
ยายเปียกจับ ได้ใส่มองบ่นี่
บ่ บ่ได้ใส่ จับ
มองไว้ใส่ จับไปซื่อนะ
เออ จับอีกุ้งอีหยัง เอาสวิงกวดเอาเลย
เอาสวิงกวดเอาเลย โอ้ย ได้หลายแล้ววะ เออ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งดอก ว่าน่ะ ปลาก็มาของเขาคือกันวะ ใส่ได้หยังของเขาเจ้า ได้ซ้ำนี่นะ โอ้ย ได้หน่อยวะ ใส่แนวใด ได้หลายบ่เฮียน โอ้ ได้หลายตัวนี้ เก็บเอาตัวนี้
เก็บเอา แล้วก็วิ่งอันนี้แม่
โอ้ย มีแต่ปลาซิวน้อยเต็มเลยวะ
พี่ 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 ไปพี่
เอาเก็บเอา
เดี๋ยวจะล้างคุก่อน ล้างคุก่อน
มาหลังเขาว่าไงเนี่ย
มันยังคือบ่เบิ่งป้านี่แม่นี่ มาแต่หน้า มากดยาไปนั่น
เก็บเอา มันบ่ตายบ่
โอ้ย ไปเอาอันนั้นแหม ในตรงมึงอยากสิหลายเลย เออ
หลายเลย สิไปย่ามตรงนี่ล่ะ
แต่น่ารักกว่าในตรงมึงหลายเลย
ไปเก็บเอา เก็บโดนแล้วบ่เนี่ย โอ้ ปลาสดๆเลยตัว ดิ้นแนวแนวตัวนี้ มันบืนเนาะ
ป้ามันแหลกหลาย
คือพากันกลับแล้วเนี่ย ถ่าเก็บเอาเรื่อยๆนี่ เบิดมื้อนี่เลยไปกับคู่ไปแล้วก็ว่า โอ้ สุดยอดเลยครับ เบิ่งครับ น้ำลวดทางเลยครับ โดนๆเทื่อ ปกติก็แล้ง ปีนี้ตกเทื่อเดียวได้การเลย โอ้ น้ำท่วม มีผู้สาวขี่รถผ่านพร้อม เบิ่งครับพุ้นนะ ได้คนละเคิ่งคุก็มีครับ เป็นคุก็มีครับ บางคนมาหลังก็ได้ถงน้อย ได้กับเขาบ่ดิ
บ่
นะ มาเล่นน้ำอย่างเดียว นี่ครับ สาขาพามาจับปลาได้บ่เนี่ย ได้บ่ลูกพี่
นั่นนั่น
ได้ซ้ำนี่ เอาไปเอาปลาตรงดีกว่าไป
หก
เดี๋ยวจะพาไปยามตรงครับ ตรงพญาพันธุ์ นี่ครับ มองก็ใส่ไว้ครับเนี่ย นี่เขาใส่มองไว้ บ่ติดปลาเนาะ
มันรอด
มันรอด มันด่างห่าง สู่จับเอาข้างทางบ่ได้เนาะพุ้นนะ เอาสวิงมาจับเอาข้างทางครับ ดีกว่าใส่มองครับช่วงนี้ ปลามันน้อย มันรอดมองเบิด เดี๋ยวจะพาไปยามตรงครับ จะพาเบิ่งตรงพญาพันธุ์ คือบ่ดอก นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาหลังฝนตกแฮงครับ เมื่อคืนนี่พายุเข้า ก็ตกบ่แฮงนะครับ แต่ตกเรื่อยๆ แต่ตกเบิดมื้อเบิดคืนครับ โอ้ ปลาแล่นสวดๆ เลยครับนี่ นี่ครับ ลูกหลานเขาพนมรุ้งครับ บ่อดตายดอกครับ แม่นเขาแล้งก็บ่ค่อยแล้งของเขาดอกครับ พุ้นครับ ไกลๆ พุ้นครับ เขาพนมรุ้งครับ พวกใดได้เต็มคูแล้วเขาก็กลับแล้วครับ นี่เหลือพวกพันได้ พันได้พอ ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตรงพญาพันธุ์ครับ ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วครับ สิพามายามตรงพญาพันธุ์ครับ หลังจากที่ผ่านมาเบิ่งหันครับ น้ำครับล้นมาจากเขาพนมรุ้งหมดแล้วครับพุ้นนะ เห็นภูเขาบ่ครับ ไกลๆ พุ้นนะ น้ำไหลมาจากพุ้นแล้วครับเนี่ย ฝนตกคืนเดียวได้เรื่องเลยครับ เออ
โอ้ ไลฟ์สดลูกน้อง
ไลฟ์สด ไลฟ์สด มาชม มาชม นี่ครับ สมมติ พูน ตรง เออ พามายามตรงครับเนี่ย ยังไม่ลงเลย ไป ไป เปีย
เอา ตรงเรา เราบ่ได้เฮ็ดนี่
เราเฮ็ดชั่วคราว เราเฮ็ดมื้อเช้าไง
โอ้ เฮ็ดฟ้าว
เออ เฮ็ดฟ้าวๆ คืนเดียวเนาะ เบิ่งครับ พายามตรงครับเนี่ย
โอ้ย กลัวมันสิตกน้ำน่ะนะ โทรศัพท์มันสิเสียแล้วนะ
โอ้ ไปแจ้งบ่เสียดอก มา มา ลงมา เบิ่งครับ สิหมานบ่มื้อนี้ ครับ ตรงใส่มื้อเช้าเองนะครับเนี่ย เบิ่งครับ สิหมานบ่ ตรงพญาพันธุ์ เอา ฝากไทยเนี่ย
โอ้ย กลัวมันสิ
หันหน้าพุ่นละ
ไป
ฝาก เออ นั่นละ หันหน้าไปหั่นละ
เออ เอา
เออ เว้าไปนำก็ได้ครับ
โอ้ย พี่มาไล่แต่พี่แม่อ๋อง พี่มาไล่แต่พี่
พี่
เออ มาไล่ มาไล่แต่ข้างบนพี่ เออ มาไล่
ไปบ่ได้ไล่
เออ เห็นอยู่ดอก โอ้ย
เขาเบิ่งอะ เขาจะเห็น
เออ อ้าว เซียนอ๋อง กรมประมงอ๋องกำลังยามปลา <laughs> สิเฮ็ดปลาแดกส่งนอก <laughs> ว่าส่งไปให้ขาแดน โอ้ ถืกคัก เฮ็ดจังได๋สิกินเบิดครับนี่ เปิดปองบ่ล่ะ แกะออกแหม เออ พู้นแหม เปิดทางดากพู้นแหม เออ บ้องบักโพดจับนั่น บ่แม่นพู้น บ้องดากเป็นหยังวะ พี่มาไล่ไหมพี่ ปลามันบ่ลงไป อ๋อง อ๋อง มาไล่ไหมพี่ มาไล่ทางไหมพี่ เออ เอามันกลับไปคืนได้ล่ะ พู้นแล้วเจ้า ทั้งสองข้าง เออ จังซั่นละ อ้าว สุพจน์น้อย ส.เทียนโพ พุ่นยังว่าปลดตัวพุ่นออกก่อน ยังว่าตัวเป็นยางยืดนั่นแหม เออ เออ เฮ็ดปลาจ่อมส่งนอก น้ำมันแฮงเด้ น้ำมันแฮงเนาะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวกระชน มัดใส่หลักนั่นล่ะ มัดใส่หลักกกกระเด้า น้ำมันแฮงมันก็ตายไว ต้องยามดูๆ ตั๊ว ตรงมันต้องยาวกว่านี้ พอดีตัว บ่ต้องคั่วเกล็ด
ผลงาน
เออ
เบิ่งผลงานครับเนี่ย ที่ไว้เพราะชั่วโมงเน่าแล้ว มีแต่ปลาตาย ตายเร็วเนาะ
น้ำมันแห้ง มันต้องเอาตรงไปยาวๆกว่านั้น
แต่เรียกว่ามันต้องยามทุก
ชั่วโมง
ทุกชั่วโมง อันนี้ก็เพิ่งยามไปเองนี่
เอาไป
บ่พูด มันต้องเฮ็ดตรงไปยาวๆกว่านี้
ยามดูๆ ก็
ตรงไปยาวๆไปพุ่น ว่านี่ก็เอาเบี่ยงออกข้างก็ได้ เบี่ยงตรงออกมาข้างๆ พี่
แม่นมันสั่นโพดเนาะ
แล้วเบี่ยงออกข้างๆก็ได้
นี่นะครับ แนวใด ได้ครึ่งคู่ครับ แต่เน่าเบิดแล้วครับ ตายเบิดแล้ว ชั่วโมงเดียวเองครับเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งหั่นตัวเราเพิ่งยามไป
กูก็สิไปยามเหมือนกัน
เออ ได้หลายอยู่ครับ แต่เป็นปลาตายครับ แต่นี่เฮ็ดปลาแดกปลาจ่อมแล้วครับ ปลาจ่อมแล้วครับเนี่ย
เขาคั่วไว้ เฮ็ดปลาจ่อมมาแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องมาทุกชั่วโมงครับนี่ บ่ไหว ปลาตายเบิดนะครับ บรรยากาศ น้ำมาแฮงครับ มาแฮงปุ๊บมันก็ดันปลาใส่ผ้าเขียวตายคอเลาะ เราต้องเฝ้ามายามครับ ถ้าให้ดีครับ ยามขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ปลาที่บ่ได้ตาย น้ำท่วม ครับ บรรยากาศครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ มาเบิ่งบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับ สวัสดีครับ